เฮ้ยเร็วสมพงษ์รีบลงมากูถึงแล้ว
เอ้ยว่าไงวะเพื่อน
เออตอนนี้มึงมึงเปิดล็อกล็อกกัน
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่โง่อีก อุ๊ย
เว้ยวันนี้เราต้องไปคณะไหนวะ
อ่ะ
ไปเรียนตึกไหนวะ
ลืมว่ะแป๊บนึงกูหาในโทรศัพท์ก่อนเพื่อน
โอเคต้องรีบไปแล้วรถเยอะเปิดเทอมวันแรก
ไป เฮ้ย อย่าเร็วมากเพื่อนอย่าเร็วมาก
เฮ้ยแป๊บเดียวเองนิดเดียวเองเดี๋ยวเราเราต้องรีบไปทันเช็คชื่อ
เฮ้ยเขาบอกว่าไปถือคอมสองว่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไปรีบไปรถเยอะวันนี้
เฮีย มีขับเร็วดีวะเพื่อน
เฮ้ยเกินกำหนดเดียวเองในมอมันไม่มีป้ายชิวๆ
มาเร็วยอดหญิง
โอ้ยเธอเราอิ่มมากเลยอ่ะเธอ กลับกันเลยไหมจ๊ะ
มาเร็ว กลับกันเถอะ โอ้แป๊บแป๊บ
เป็นไรล่ะเธอ
ไม่ รถรถดีเป็นอย่างนี้แหละ
ไปกลับกันเถอะ เออเธอเดี๋ยวข้างหน้านี้เลี้ยวขวานะจะได้ไปถึงเลยจ้ะใช่ใช่แล้วเธอ
ฝ่านี้เลยใช่ไหม บูม
โอ้โอ้เธอขับรถอย่างนี้เราจะไม่ตายห่ากันเหรอเธอ
เอ้ยทางนี้ขับทุกวันเซียนอยู่แล้ว
มา โอเค
เฮ้ยอะไรวะข้างหน้า
เฮ้ย เหมือนจะมีคนตัดหน้ารถเราอะ
เราเอาไงดีเว้ย
เฮ้ยใจเย็นผมได้เราลงไปดูก่อนเขาเป็นอะไรไหม
โอเคแป๊บ
ได้ไหมรีบมาด่วนเลยใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งขยับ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 ใจเย็นครับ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 เราไปก่อนนะครับ
พี่จ๋าแขน
โทรหาเรามาดิโทรหาเรามาดิคุณหาเรา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับผมดาบตำรวจพนมคงจุยกับผู้ช่วยของผม
ถนนโคจงครับ
ครับตอนเหตุเกิดอะไรครับ
เอ้ยพอดีผมกำลังจะไปเรียนกับเพื่อนครับแล้วทีนี้รถคันเนี้ยเขามาปาดหน้าผมเนี่ยไม่มีป้ายทะเบียนด้วยเนี่ยขับเร็วด้วยเนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยเนี่ย
ใช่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 ครับ
เออ
ขอใบขับขี่กันหน่อยครับ
ได้ครับ นี่ครับคุณตำรวจ
อืม สมชายอ๋อ
ครับผม
อ๋อใช่
ไม่มีครับผมไม่ได้
ผู้หมวดจดไว้
ครับ
นี่ผมต้องลงบันทึกนั่นเนี่ย
ได้ครับ
ว่าคุณชน
ได้ครับแต่ว่าเขาปาดหน้าผมแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับคุณตำรวจ
อ่า เปิดไฟเลี้ยวเหรอ
จริงครับผมอยู่กับเขามาเขาผมก็เห็นเหมือนกัน
อ่า งั้น พวกผมอ่ะขอไป อ่า สอบถามพยานเพิ่มเติมก่อนนะครับ
เอาได้ครับผมเดี๋ยวค่อยติดต่อผมมาทีหลังก็ได้ครับ
อืม อ่ะพาไปหมด
เรียบร้อยแล้วครับ
อืมเยี่ยมมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกผมจะแจ้งไปอีกทีนะครับ
ได้ผมครับเออครับ
เออจริงรู้แม่งโง่ชิบหายเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมดาบตำรวจเอกขนงคงจุยกับผู้ช่วยของผม
หน่วยเคยจงครับ
ครับ ผมได้ข่าวว่าพวกคุณเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ในช่วงนั้นใช่ไหมครับผมอยากขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อย
เมื่อกี้ผมเห็นนะครับมอเตอร์ไซค์ขับเร็วมากแล้วก็ขับประมาทหวาดเสียวมากครับเมื่อกี้ปาดหน้ารถยนต์แบบไม่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนะครับใช่ไหมครับ
จริงครับเขาขับแบบซิกแซกไปซิกแซกมาครับอยู่ก็เลี้ยวไปเลยครับแล้วผมก็ได้ยินเสียงตุ้มครับผมผมก็เลยวิ่งเข้ามาดูคนเจ็บครับเมื่อกี้เห็นเจ็บหนักมากเลยครับเมื่อกี้
อืม
อ่า
เป็นงั้นเลย
ใช่
ผู้หมวดจดทันไหม
จดทันครับเดี๋ยวขอทราบรายละเอียดติดต่อภายหลังด้วยครับ
ได้ครับ
ของคุณก่อนครับ
ผมอ่าสมศรีครับ
สมศรีขอเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์เก้าสามห้าสี่เก้าแปดหนึ่งสี่ห้าครับ
คุณครับ
ของผมชายสองครับศูนย์แปดหกศูนย์สองห้าศูนย์สาม
โอเคครับ
ครับผม ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้อมูลครับ
ครับผม
ข้อมูลอะไรไม่พบเพิ่ม เราควรจะไปสอบถามผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมอยู่ที่โรงพักไปโรงพยาบาลกัน
ครับ ไม่เป็นไรนะยอดหญิง
ผม ดาบตำรวจเอกนงคงจุยกับผู้ช่วยของผม
คุณเคยจงครับ
ผมขอทราบอาการคนไข้ได้ไหมครับ
อ๋อทางฝ่ายชายจะมีจมูกหักเล็กน้อยแล้วก็มีส่วนของฟันหน้าแตกไปซี่หนึ่งครับ แล้วก็ฝ่ายหญิง แขนหัก ได้ทำการรักษาเรียบร้อยหมดแล้ว
ดีมากครับคุณหมอแล้วอย่างนี้คนไข้สามารถให้การให้ผมได้ไหมครับ
เออก็อาการก็ดีขึ้นมากแล้วครับ น่าจะให้การได้ครับ อืมถ้าทางผู้หมวดจะ สอบปากคำคนไข้เดี๋ยวผมขอไปเช็คคนไข้ท่านอื่น ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมมาจากสน.ศิลาครับขอทราบรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมครับ
คือว่า พวกผมก็กับยอดหญิงเนี่ยก็ขับรถไป อาคารเรียนนี่แหละครับและทีนี้ ก็ด้วยความที่ว่า มันวู่วามนิดหน่อยก็เลยขับรถ รีบเลี้ยวไปไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวครับผม
แล้วก็ไฟเลี้ยว
ใช่ทะเบียนตอนนี้ก็ยังยังเป็นรถใหม่อยู่ก็เลย ยังไม่ได้ติดป้ายทะเบียนครับ
แล้วมีใบขับขี่ไหมครับ
มีมีครับมี
โอเค โอ้แฟนก็ อาการหนักอยู่
ครับแล้วก็ ถ้าอยากจะนัดอยากจะคุยกับคนขับรถด้วยก็ได้
อืมได้ได้เดี๋ยว หมดจบแล้วนะ
จบแล้วครับ
โอเคไม่ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยว ทางผู้ผมกับผู้หมวดเนี่ยจะไป เอ่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อน
อ่าเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับ
เอาเป็นศูนย์แปดหนึ่งครับ แปดเจ็ดแปดครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ครับ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคจดไว้บนชาติชัย
ครับ
นี่ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมยังไงเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปครับ
ขอบคุณครับ พี่ถ้าพี่ไม่ขับมาเร็วอ่ะพี่ก็ไม่ชนลูกผมหรอกพี่ก็เผื่อระยะเบรกด้วยสิ
ไม่น้องก็ขับมาปาดหน้าพี่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะน้องไม่ไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่ปิดตั้งไม่ไม่ติดป้ายทะเบียนอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายนะน้องรู้เปล่า
จริงไม่พี่รถมันเพิ่งเอาออกมา มันจะติดไปทะเบียนยังไงออกจากศูนย์ไงพี่
ออกจากไหนครับ อ๋อ โอเคครับ
อ่าหยุดหยุดหยุดกันก่อนเนี่ย จากหลักฐานพยานต่างๆเนี่ยที่ผมพวกผมสรุปกันได้แล้วเนี่ยเป็นประมาทร่วมนะ เนี่ยพวกคุณก็ขับเร็วเกินกว่ากำหนด ส่วนพวกคุณก็ เนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยว ป้ายทะเบียนก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่เนี่ย ประมาทร่วมกันหมดเลยนะเนี่ยทุกคนผิดกันหมด แต่ยังไงก็ตามแต่เราก็เป็นนักศึกษาด้วยกันก็ควรที่จะรับผิดชอบร่วมกันไว้ดีๆกันไว้
ครับเดี๋ยวผมช่วยค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลส่วนหนึ่งให้ครับ
ไว้
ขอบคุณครับพี่
ครับผมผมครับ
อืม ดีมากนักศึกษารักกันไว้
ครับ